ศาสตร์ได้ผนึกกำลังกับ CPF และ CPP ในเครือเจริญโภคภัณฑ์ เดินหน้าขับเคลื่อนสร้างความเป็นเลิศให้กับงานวิจัยและการศึกษาของประเทศนำร่องโครงการวิจัยการปรับปรุงพันธุ์กัญชา และโครงการวิจัยอาหารเพื่อนักกีฬาค่ะ
นายประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF นายสุเมธ พินโยสนิทประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์โปรดิวซ์จำกัดหรือ CPP บริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์ได้ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ MOU และบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOA กับดร.จงรักวัชรินทร์รัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อยกระดับงานวิจัยด้านอาหารและการเกษตรควบคู่กับการพัฒนาการศึกษาของประเทศให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วภายใต้กรอบความร่วมมือ 3 ด้านคือด้านการพัฒนาหลักสูตรด้านพัฒนางานวิจัยและด้านการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆที่มุ่งเน้นเปิดโอกาสให้นิสิตได้แสดงศักยภาพของตนเองได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติและการลงมือทำจริงช่วยสร้างบัณฑิตที่มีคุณภาพมีทักษะความรู้ที่ตรงความต้องการของตลาดโดยมีคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัย CPF และ CPP ร่วมเป็นสักขีพยานสำหรับความร่วมมือในครั้งนี้ประกอบด้วย MOU และ MOA และสัญญาให้ทุนอุดหนุนโครงการวิจัยการปรับปรุงพันธุ์กัญชาไทยให้มีคุณภาพและมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมีส่วนร่วมสนับสนุนให้อุตสาหกรรมเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารของไทยขับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยผลงานวิจัยที่มีคุณภาพและมีความเหมาะสมกับบริบทความต้องการของคนไทยเป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติและเพื่อส่งเสริมให้คนไทยได้บริโภคอาหารที่ดีเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีผ่านความร่วมมือในการดำเนินโครงการวิจัยต่างๆอาทิอาหารเพื่อนักกีฬาอาหารเพื่อผู้สูงอายุจุลินทรีย์โปรตีนทางเลือกอาหารจากวัตถุดิบท้องถิ่นเป็นต้นเพื่อยกระดับงานวิจัยสู่การใช้งานจริงในเชิงอุตสาหกรรม
เป็นความร่วมมือของยักษ์ใหญ่ของภาคเอกชนนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเกษตรและอาหารกลุ่ม CPF กับ CPP นะซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ CP ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกนะครับก็มาร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งก็เป็นมหาวิทยาลัยในระดับโลกทางด้านการเกษตรและอาหารเช่นเดียวกันแล้วก็คิดว่าทั้งสองพลังบวกเนี่ยจะทำให้การพัฒนาคนการพัฒนางานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเกษตรและอาหารและก็การพัฒนานวัตกรรมต่างๆของประเทศไทยเนี่ยเข้มแข็งและเป็นชื่อเสียงของโลกต่อไปในอนาคตว่าแบรนด์ประเทศไทยจะยิ่งใหญ่นะครับถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งและผมเต็มใจที่จะผลักดันให้งานนี้สำเร็จรุ่ล่วงและก็เป็นพลังที่จะสร้างชาติสร้างประเทศให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
ทาง CPF เองนะครับก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมเซ็นสัญญาความร่วมมือที่หลากหลายมากนะครับกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับซึ่งถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งทางด้านการเกษตรของประเทศไทยนะครับเป็นอันดับ top ของในเอเชียนะครับก็ต้องเรียกว่าโครงการต่างๆที่ CPF เองนะครับมาร่วมมือนะครับกับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เป็นโครงการที่สำคัญมากสำหรับ CPF นะครับโครงการทั้งหมดที่เซ็นในวันนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่ง ของกลยุทธ์หลักของ CPF เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ nutrition ต่างๆ เรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องซอฟต์แวร์นะครับเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่อง engineering improvement นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตอาหารให้กับประชาชนของเราให้กับลูกค้าของเราให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับโครงการนี้ในรายละเอียดนะครับมีตั้งแต่โครงการร่วมกันพัฒนาหลักสูตรก็ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยนะครับเพื่อให้หลักสูตรเนี่ยเป็นหลักสูตรที่ตรงกับความต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้น โครงการพัฒนานิสิตนักศึกษานะครับให้มีการทำงานในรูปแบบที่เป็นจริงนะครับได้มีโอกาสทำงานกับบริษัทเอกชนในระหว่างที่เรียนรู้
เราให้ความสำคัญกับ การดูแลต้นน้ำซึ่งถือว่าเป็นต้นเรื่องของอุตสาหกรรมเกษตรทั้งหมดนะครับ วันนี้เครือเจริญโภคภัณฑ์เองต้องการความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆนะครับจากท่านคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อที่จะร่วมกัน หาวิธีการให้กับพี่น้องเกษตรกรได้นำความรู้ตั้งแต่เรื่องของพันธุ์การปลูกการดูแลรักษาการเก็บเกี่ยวนะครับ เพื่อให้การปลูกพืชสู่ต้นน้ำนั้นประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของปริมาณผลผลิตคุณภาพแล้วก็กำไรสุทธิที่พี่น้องเกษตรกรจะได้รับครับ
สำหรับพิธีลงนามความร่วมมือในครั้งนี้นับเป็นมิติใหม่ของการบูรณาการองค์ความรู้ระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนเพื่อร่วมการยกระดับงานวิจัยด้านอาหารและการเกษตรและพัฒนาการศึกษาของประเทศไทยให้ก้าวไกลอย่างยั่งยืน
มาดูกันต่อนะครับในส่วนของทางภาครัฐเองนะฮะช่วงหน้ามาติดตาม